2 กิกระยะการใช้งาน 7 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 2 เน็ตตัวที่ 2 กดดอกจัน 222 ดอกจัน 46 สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 10 กิกระยะการใช้งาน 7 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 3 เน็ตตัวที่ 3 กดดอกจัน 222 ดอกจัน 48 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 10 กิกระยะการใช้งาน 7 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 4 เน็ตตัวที่ 4 กดดอกจัน 103 ดอกจัน 8 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 1 กิกระยะการใช้งาน 1 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 5 เน็ตตัวที่ 5 กดดอกจัน 222 ดอกจัน 488 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 10 กิกระยะการใช้งาน 7 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 6 เน็ตตัวที่ 6 กดดอกจัน 103 ดอกจัน 150 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 500 MB ระยะการใช้งาน 1 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 7 เน็ตตัวที่ 7 กดดอกจัน 222 ดอกจัน 275 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 10 กิกระยะการใช้งาน 7 วันนะครับ ก็ครบไปทั้ง 7 ตัวแล้วนะครับ ก็ลองกดสมัครกันดูนะครับ ส่วนใครที่กดได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนใครที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ